สวัสดีครับท่านผู้ชมที่นี่ม.อุบลนะครับพาทุกท่านมาที่คณะศิลปศาสตร์นะครับซึ่งวันนี้จะพาทุกท่านมาพูดคุยกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับในส่วนของว่าที่บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาสาขาภาษาอังกฤษและการสื่อสารนะครับ น้องอะตอมนะ บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับซึ่งนัดหมายเอาไว้นะครับนี่ฮะมาแล้วนะฮะสวัสดีครับน้องอะตอม
สวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตพูดคุยสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับวันนี้นะครับสำเร็จการศึกษาเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ สอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ผลการเรียนออกเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ค่ะ เกรดออกครบทุกตัวแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างผลการเรียน
โห ไม่ จะเรียกได้ว่าไม่เกินคาด ที่คาดไว้ดีกว่าค่ะพี่เฟิร์น
ไม่เกินที่คาดไว้
ใช่ค่ะ ก็ได้ผลการศึกษาออกมาเทอมนี้ก็เกรดเฉลี่ยอยู่ที่ 4.00 ค่ะ แล้วก็ทำให้ GPAX รวมเนี่ยค่ะ ไม่ตกอยู่ที่ 3.99 ค่ะ
โอ้ 3.99
ค่ะ
สุดยอดมากยินดีด้วยนะครับบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อะตอมนี้เป็นไงในส่วนของการตรวจ ATK หรือว่าฉีดวัคซีนเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ วัคซีน 3 เข็มค่ะแอสตรา1โมเดอร์นา2แล้วก็ ATK 1ขีดค่ะ
ขออนุญาตหน่อยก็แล้วกันขออนุญาตเปิดหน้าหน่อยเนาะสัมภาษณ์เพื่อที่จะชัดเจนในเรื่องของเสียงก็แล้วกันนะ
อ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผม นี่คืออะตอมนะครับสาขาภาษาอังกฤษและการสื่อสารเพิ่มเติมของเรานางสาว
วิชญาพร เชาว์ศรีกุลค่ะ
เป็นไงมาถึงวันนี้นะครับกับการสำเร็จการศึกษารู้สึกไงบ้างครับมาถึงวันนี้แล้ว
โหเรียกได้ว่าภูมิใจค่ะ ภูมิใจมาตลอด 4 ปีสมกับที่พยายามแล้วก็รอคอยค่ะ
ครับ ซึ่งอะตอมนี้ก็เป็นคนพื้นเพที่ไหน
เป็นคนพื้นเพอำเภอวารินจังหวัดอุบลเรานี่แหละค่ะ
ครับตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับที่ตัดสินใจมาเรียนที่นี่ที่ม.อุบล นะครับ ทำไมถึงเลือกที่นี่ครับ
เพราะว่าด้วยความที่ม.อุบลนะคะใกล้บ้านแล้วก็ค่าเทอมถูกแล้วก็มีเปิดรอบโควต้าภาคอีสานนะคะสามารถยื่น port มาเลยทำให้ไม่ต้องเปลืองเงินค่าสอบมากมายหนูก็เลยลองมายื่นที่นี่ดูแล้วก็ปรากฏว่าก็ได้แล้วก็ได้เข้าเรียนค่ะ
ของเรารอบ portfolio
ใช่ค่ะรอบโควต้าภาคอีสานค่ะ portfolio
ครับ แล้วก็ที่สำคัญในส่วนของช่วงระหว่างเรียนนี้อะตอมนอกจาก เรียนที่แบบเข้มข้นแล้วซึ่งผลการเรียนนี้เรียกว่า 4.00 มาโดยตลอดเลย
ปีหนึ่งอะค่ะมี B บวกมาตัวหนึ่ง ใช่ค่ะก็เลยเป็น 3.99 ค่ะ
แต่นอกนั้นก็
4ค่ะนอกนั้น GPA ก็4ค่ะ
ครับ แบบนี้อะตอมเรียนตลอดไหมหรือว่าทำกิจกรรมไปด้วย
เออมีเรียนบ้างแล้วก็สลับกับทำกิจกรรมบ้างค่ะมีออกค่ายกับทางของคณะศิลปศาสตร์ค่ะที่เป็นEnglish Crazy Club หรือว่า ECC ค่ะเป็นกิจกรรมออกค่ายไปตามโรงเรียนไปสอนภาษาอังกฤษให้กับน้องๆมัธยมค่ะประถมมัธยมค่ะ
ครับ หลายคนก็ถ้าพูดถึงเรียนภาษาอังกฤษหรือว่าการพูดการอ่านการเขียนนี้หลายคนก็ รู้สึกว่า ภาษาที่สองนี่ยากพอสมควรอะตอมคิดยังไง
จริงๆ หนูมองว่ามันก็ยากค่ะ <laughs> เพราะว่าด้วยความที่มันไม่ใช่ภาษาบ้านเกิดเราแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่ฝรั่งค่ะแต่ว่า ถ้า เราพยายามอะค่ะหนูว่ามันก็ไม่น่าเกินความสามารถของคนเราอะค่ะ
ครับ อะตอมมีพื้นแบบนี้มาก่อนไหม มีไปต่างประเทศแลกเปลี่ยนอะไรไหม
ไม่เคยเลยค่ะต้องบอกว่าไม่เคยมีประสบการณ์ไปต่างประเทศค่ะแต่ว่าก็มีแค่ช่วงมต้นที่เรียนเป็นโปรแกรมภาษาอังกฤษค่ะ English Program
มต้น
มาก่อนค่ะ
มต้นมปลายที่ไหนนะ
มต้นค่ะช่วงม.1ถึงม.3อยู่ที่โรงเรียนเบญจมามหาราชค่ะโปรแกรม EP ค่ะ
อ๋อครับผม อ่ะ ถ้าพูดถึงเทคนิคเคล็ดลับง่ายๆของอะตอมมีหลักยังไง
หนูมองว่าสำหรับภาษาค่ะทำให้ภาษาอังกฤษนะคะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันค่ะก็คือเราไม่จำเป็นที่ต้องนั่งท่องค่ะแต่ว่า ทำให้มันอยู่ในชีวิตการใช้ชีวิตของเราเช่นการฟังเพลงดูหนังเล่นเกมฟังข่าวหรือว่าอ่านบทความต่างๆค่ะพยายามใช้ชีวิตให้เหมือนภาษาอังกฤษเป็นส่วนหนึ่งของเราค่ะสำหรับการเรียนในชีวิตมหาลัยนะคะหนูมองว่าการรับผิดชอบเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากถึงแม้ว่ามหาลัยจะมีอิสระมากแต่ว่าเราก็ต้องรู้หน้าที่ตัวเองแล้วก็พยายามกลับเข้ามาทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราก็คือการเรียนค่ะ
อู้อะตอมพูดได้ฉะฉานแล้วก็ชัดเจนมากนะครับแบบนี้
ขอบคุณค่ะ
ชอบ MC ไหม พิธีกร
มีรับงานบ้างค่ะมีรับงานของมของทั้งมหาลัยแล้วก็ของคณะค่ะก็จ้างได้ค่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวช่วงท้ายนะครับให้อะตอมนะครับขอบคุณ ความสำเร็จในครั้งนี้หน่อยนะครับที่ทำให้เราก้าวมาถึงจุดนี้นะครับขอบคุณ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับรวมถึง ความภาคภูมิใจในครั้งนี้นะครับแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน
อ่า <laughs> ได้ค่ะ
อยากฟังสำเนียงหน่อยนะครับ อ่ะเชิญเลยจ้า
Alright, for the graduation, I would like to say thank you to the university, Ubon Ratchathani University, for giving me the opportunity to study and inspired me to work in a certain job career. And I would like to say thank you to the faculty of Liberal Arts, all the professors, all friends and family. I would like to say thank you to I would say that they helped me a lot in supporting me and inspired me to until this graduation day ค่ะ
ขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณกับน้องอะตอมนะครับแล้วก็ยินดีกับว่าที่บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับสาขาภาษาอังกฤษและการสื่อสารนะครับที่มาพูดคุยในวันนี้นะครับแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับ หลายๆคนในเรื่องของการเรียนการศึกษาและก็ความมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นกำลังใจให้อะตอมนะครับประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนและก็การทำงานต่อไปในอนาคตนะครับรวมไปถึงชีวิตครอบครัวด้วยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยวันนี้นะครับขอบคุณครับนี่คือน้องอะตอมครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา ย
ที่นี่มอบนลาไปก่อนครับทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ